อ้าว Actor have to come up.
Yeah, as soon as I turn it on, he come up.
<laughs> โว้ย <laughs> นั่นน่ะสวัสดีครับ Sit down. Sit, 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 sit. Next.
No, he's going to get up on the table.
I say sit, sit.
No.
Good boy. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้แม่พามากินข้าวในบรรยากาศฟ้าครึ้มๆค่ะ มีเมฆเหมือนฝนจะตก ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าวันนี้ แต่อากาศไม่หนาวค่ะ อากาศดีไม่มีลมค่ะ วันนี้แม่พาได้ข้าวผัดไข่เบคอนค่ะ กับแม่ใส่ถั่วงอกของแม่ไปค่ะ แล้วก็น้ำพริกปลาทูที่เหลือค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็มีผักมีมะเขือกับถั่วค่ะ แค่นี้แม่พาก็โอเคแล้วค่ะ ของชอบทั้งนั้นค่ะ แล้วก็มีเบคอนชิ้นหนึ่งทำให้สามีกับลูกกินกับขนมปังค่ะเขาเหลือไว้ ก็เลยเอามากินค่ะ มาแซ่บๆนำกันด้วยจ้า แม่พาชอบแบบนี้ค่ะ ไม่ชอบไข่เบคอนขนมปังทำให้เขากินแล้วแม่พาก็ทำข้าวกิน
Make a noise.
แม่พาเป็นคนไม่ชอบเนื้อล้วนๆค่ะ ไม่ชอบสเต็กไม่ชอบ นานๆกินได้ค่ะ นานๆกินได้ แต่กินบ่อยๆไม่ได้เพราะว่าแม่พาเป็นคนระบบย่อยไม่ดีค่ะ ความชอบด้วยแหละแม่พาชอบผักชอบน้ำพริกค่ะ ก็เลยไม่เห็นว่าทำไมแม่พาไม่กินพวกเนื้อพวกสเต็กพวกอาหารดีๆ นี่อาหารดีสำหรับแม่พาแล้วค่ะ <laughs> ชอบแบบนี้ค่ะ เมฆก้อนใหญ่มากเลยวันนี้ <laughs> มีโอกาสว่าฝนจะตกได้ค่ะ สามียังไม่ตัดหญ้าหลังบ้านเลย มีหญ้าอยู่นิดนึงหลังบ้าน ยาวแล้ว อันนี้ You not mow the lawn before red?
แม่ภาทำ เอกสารออนไลน์ เพื่อยื่นเอา เงิน ช่วยเหลือจากรัฐบาลค่ะ ที่เราไม่ได้ทำงานค่ะ เราอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ ก็ทำวันเดียว ได้เงิน เมื่อคืนแม่ภาก็ มาเช็คดู บัญชีเงินไม่เข้าค่ะ เช้ามาเพื่อนโทรมาถาม เงินเข้าหรือยังบอกยัง ของเพื่อนบอกอ้าวเราทำเวลาเดียวกันทำไมของฉันเข้าตั้งแต่เมื่อคืน ก็เลยไปเช็คให้แฟนเช็คเข้าเช็คใหม่ค่ะ ปรากฏว่า เลขบัญชีผิดไปหนึ่งตัวค่ะ เงินไปแล้วค่ะ แต่ไปเข้าบัญชีอื่นค่ะ เงินไปเข้าบัญชีอื่นเรียบร้อยค่ะ แม่ภาก็เลยหงุดหงิดเมื่อเช้า เราเป็นคนบอกแฟนเป็นคนพิมพ์ ไม่รู้จะหงุดหงิดใคร <laughs> เวลาเราบอกเขาเขาก็อยากจะมองกับเรา เราก็บอกให้เขาทำ เขาก็ไม่ฟัง ฟังแล้วลงพิมพ์ไปผิดแล้วเราก็ไม่ได้เช็ค เขาก็บอกให้เราเช็ค แต่เราก็ไม่เช็คเพราะเราคิดว่า เราบอกเขาไปถูกแล้ว สรุปคือผิดทั้งสองคนค่ะ เมื่อเช้าเพื่อนเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเด็ก คนนั้นเขาเก่งมากเลยค่ะ เขาให้คำตอบเขาช่วยเหลือแม่ภาได้ทุกอย่างเลย เขาบอกว่าโทรไปหา Centrelink ก็เลยบอกว่าวันนี้วันเสาร์เขาไม่ทำงาน เข้าไปเช็คในเว็บแล้วเขาไม่ทำงาน เพื่อนก็เลยบอกอ้าวญาติฉันเป็น ลูกพี่ลูกน้องฉันทำงานอยู่ Centrelink เขารู้ เขา ในเว็บไซต์มันปิด แต่ว่าเขาจะมีคนทำ overtime เพราะว่า ในช่วงนี้มันมี คนทำ เข้าโปรแกรม รับเงินทดแทน เยอะมากเขาก็เลยต้องทำโอค่ะ เพื่อช่วยเหลือคนที่ทำ โปรแกรมค่ะเผื่อใครมีปัญหาอะไรได้โทรไป พอดีค่ะ เพื่อนก็บอก แม่ภาก็แฟนบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องรอวันจันทร์เขาปิด เพื่อนเพื่อนบอกมา ก็เลยเอาเบอร์ให้โทรเองเลย <laughs> โทรเองเลย พอเขารับแล้วก็ เอายื่นให้แฟน <laughs> สรุปแล้วแฟนก็ต้องทำให้ค่ะ ทำให้จนเสร็จค่ะ ทำ โทรแล้วรอในสายนานมากเลยนอนลานนานเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะ นานเป็นครึ่งชั่วโมง แม่ภาก็หงุดหงิดไม่เลิก <laughs> เขาก็บอกไม่เป็นไรมันทำได้อยู่มันแก้ได้อยู่แต่ต้องรอนิดหน่อย แม่ก็บอกไม่ได้ต้องมั่นใจว่า มันไม่ผิดพลาด ต้องมั่นใจว่าเราถูกแก้ไข เพราะว่า ถ้าเราไม่แก้ไขตรงนั้น อาทิตย์ต่อไปเราก็เงินก็จะยังจะไปบัญชีอื่นอยู่ ก็เลยเราต้องรีบแก้ไขค่ะ พอเพื่อนบอกว่ามีคนทำ overtime อยู่เราโทรได้ แม่ภาก็โทรเลยค่ะโทรแล้วเอาโทรศัพท์ให้แฟน <laughs> สรุปแล้วก็ เขาแก้ให้แล้วค่ะ เขาแก้ให้แล้วแล้วก็ รอวันจันทร์ค่ะเงินจะเข้าบัญชี บอกถ้าวันจันทร์วันอังคารเงินยังไม่เข้าก็ให้โทรอีก แต่แม่ภาก็มั่นใจไปในระดับหนึ่งเพราะว่าเขาแก้เลขบัญชีให้แล้ว ดูว่าเงินจะเข้าไหม ก็เลยโล่งใจค่ะทำอาหาร <laughs> ให้กิน <laughs> ไม่งั้นก็ไม่ได้กินข้าว ไม่งั้นไม่ได้กินข้าวกันนี่ ล็อกดาวน์เข้าช่วงอาทิตย์ที่2แล้วค่ะ ผ่านไป1อาทิตย์แล้วค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> วนอยู่รอบบ้านเนี่ย แฟนแม่ภาก็นั่งวางแผนค่ะ เขาว่าก็จะทำหลังคาหลังบ้านเนี่ย เราจะได้ออกมานั่ง มีหลังคา นั่งใต้หลังคา จริงๆแล้วเรามีพื้นที่หลังบ้านค่ะ แต่พอมีหมามาแฟนบอกว่า หมามันจะหนาวเราจะให้เขาอยู่หลังบ้าน หน้าหนาวเขาจะหนาวมาก เขาก็เลยปิดเลยค่ะทำเป็นห้อง หลังบ้านเลย แม่ภา ไม่อยากให้ทำเป็นห้อง โต้กันอยู่นิดนึงแม่ภาก็เลยขี้เกียจพูด ก็เลยปล่อยให้เขาปิดค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าทำหลังคาหลังบ้านเสร็จ เขาจะเอาข้างฝาฝั่งที่มีหลังคาเนี่ยออก มันจะได้โล่ง เราจะเอาเครื่องออกกำลังกายออกมาตั้งข้างนอก เขาวางแผนจะทำหลังคาค่ะ เราถามว่า ให้คนมาช่วยไหมแฟนเพื่อนฉันเขาเป็นช่าง จ้างเขามาช่วยไหม มาไม่ได้โควิด ช่วงนี้ใครก็มาบ้านไม่ได้ทั้งนั้น แม้แต่เพื่อนกันยังมาไม่ได้เลย เธอไง เธอช่วยฉันได้ คอยจับด้วยครับ ถ้าต้องการฉันเรียก แม่ภาก็คิดอยู่ใช่เหรอปีนหลังคาขึ้นไป ปีนขึ้นไปนั่งบนหลังคาใช่เหรอ กลางบ้านตัดหญ้าแล้วค่ะ คนในบ้านก็เตรียมตัวแล้ว <laughs> ทำไงคะทำสุดท้าย ลาทุกคนไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ